สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับผมคนโคราชนะครับเข้าใหม่อีกแก้ว อ่านี่ครับแต่นี่จะเป็นมิซูนะครับยี่สิบแรง อ่าตัวนี้มีโรตารี่นะครับผม ตัวนี้ก็มาแล้วครับ เจ้ายักษ์ใหญ่ จี แอล สองแปด อะไรวะ จี แอล สองแปดหนึ่ง สองร้อยแปดสิบเอ็ดแรงนะวะ <laughs> เดี๋ยวนี้จะเป็น จี แอล นะครับตู้แอร์นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาเช็คระบบกันเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูอีกทีครับ อ่าเห็นแต่ตูดตัวนี้จะเป็น F นะครับ อ่า เอฟ หก นะครับก็คือสิบหกแรงม้านะครับตัวนี้สภาพสวยเลยครับมีแขนมีอะไรเรียบร้อยแล้วมีรูด้วยนะครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็น เอฟ สิบสาม นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับเครื่องยนต์สามสูบเครื่องยนต์ไดเล็กนะครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ บี วัน นะครับผม เฮ้ยไม่ใช่อะไรปะ ที เอ็กซ์ Iseki นะครับตัวนี้สิบสองแรงสองสูบนะครับผม อ่าครับนี่ หล่อๆเลยครับนี่ โมเมนโมเมนคน <laughs> โมเมนคนแก้เครียดด้วยครับรถรถหล่อๆ <laughs> โอ้โห เออเหลืออีกสามคันที่ตามมาหล่อๆใช่ไหม อ่าตอนนี้วันนี้เรามากี่คันนะ ห้าคันนะ อ่าวันหลังเดี๋ยวโรตารี่จะตามมานะครับยังเหลืออีกสามคันนะครับตัวนี้จะเป็น เอฟ หก นะครับสวยๆเลยครับกิ๊บๆเลย อ่าท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามราคาก่อนได้นะครับศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์นะครับ ช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับอ๋อก็จะมีริม ของไฟตรงนี้แตกนิดนึงนะครับ นี่ครับก็ธรรมดานะครับเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับตอนขนส่งก็มีกระทบกระเทือนกันบ้างนะครับผม อ่ามันจะเป็นคิ้วตรงนี้ครับนิดเดียวครับผมเดี๋ยวผมตัดด้านนี้ออกให้มันเหมือนกัน ใช่ไหมอาม ตัดออกมันคือกัน อ่าตัวนี้จะเป็นยันมานะครับผม เอฟ หก สิบหกแรงม้าครับยางสวยเลยครับสี่เส้นครับ อ่า จี แอล เราสวยๆนะครับผมตู้สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ มิซูก็สวยนะครับผม อ่านี่หน้ากาก จี แอล นะครับ เฮ้ยมันกี่สูบวะ จี แอล วะ ยี่แปดตัวนี้มันสี่สูบหรือสามสูบวะถ้าสามสูบมาเจ๋วเลย เปิดทางบนดูได้วะ โอ้คน ทำคลิปอยู่ฝั่งนี้เปิดทางนู้นไหม สามใช่ไหมอ่าโอเคสามถ้าสามสูบลูกสูบใหญ่ ถ้าสามตัวนี้ที่สีน่าจะอยู่ ฝั่งนู้น <laughs> หนึ่งห้าหนึ่งห้าตัวนี้น่าจะมีอยู่พัน ซีซีน่าจะเท่าตัวเดียวก็ไอ้สามหก ตัวนี้นะ ดูยางหลังก็รู้แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ อ่า กระทะสิบสองไอ้สิบเอ็ดจุดสองยี่สิบสี่ขอบยี่สิบสี่ละโอ้ยางสวยวะ อ่านี่ครับตามนี้เดี๋ยวครับผมเดี๋ยววันหลังจะทำคลิป ก็อีกสามคันมาวันไหนวันอาทิตย์ใช่ไหม อ่าโอเคนะครับ